บ้านฉันครับอยู่กับคุณหทัยรัตน์นะครับ คุณหทัยรัตน์นี่ตำแหน่งอะไรครับผม
อ่าเป็นผู้จัดการสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ซี เอส อาร์ ค่ะ
สำหรับโครงการของแคนนอนวันนี้นะครับ เราชื่อโครงการอะไรครับ
อ่าแคนนอนแบ่งปันสานฝันให้เด็กไทยค่ะ ปีนี้เราดำเนินการเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับในส่วนของโคราชค่ะ
ก็มีอะไรสกล่าวสักนิดไหมครับสำหรับโครงการกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะก็บริษัทแคนนอนนะคะก็ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโคราชเนาะแล้วก็เล็งเห็นว่าในส่วนของเด็กค่ะในชุมชนก็ยังขาดแคลนแล้วก็ยังไม่มีความเท่าเทียมกันทางด้านการศึกษานะคะในส่วนของเด็กเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในเรื่องของการพัฒนากับชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนค่ะก็บริษัทก็เล็งเห็นในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วยตะคร้อนี้นะคะ มีการขาดแคลนแล้วเราก็เห็นเด็กมีความตั้งใจค่ะแล้วก็ชุมชนมีความเข้มแข็งเราก็อยากจะสนับสนุนค่ะในเรื่องของการศึกษาแล้วก็ในเรื่องของอาชีพในเรื่อง ของชุมชนนะคะก็ได้รับความร่วมมือค่ะกับ ชุมชนนะคะที่ชาวบ้านแล้วก็รวมทั้งเด็กนักเรียนค่ะอันนี้ทางบริษัทต้องขอขอบคุณค่ะทางชุมชนแล้วก็ในส่วนของเด็กๆมากๆนะคะนี่รวมถึงการที่เราจะมาร่วมกันพัฒนาเนาะเพื่อให้ชุมชนที่นี้นะคะได้มีความการพัฒนาและก็เติบโตไปด้วยกันกับบริษัทค่ะ
ครับขอบคุณแทนชาวสูงเนินด้วยนะครับ สูงเนินบ้านฉันครับ
ขอขอบคุณบริษัทแคนนอนค่ะที่ได้เข้ามาช่วย ส่งเสริมสนับสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นทางด้านคอมพิวเตอร์ค่ะทางด้านเครื่องปริ้นแล้วก็ทางแคนนอนก็ได้ติดจานดาวเทียมให้โรงเรียนเราด้วยค่ะเพราะโรงเรียนเราใช้การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมค่ะก็ สะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนค่ะแล้วก็ ค่ะก็ขอขอบคุณแคนนอนเป็นอย่างยิ่งค่ะ